มันยังสตาร์ทบ่ติด อืมเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับโอเคครับ สวัสดีครับ พี่ทุกคนทุกคน นี่ที่มารีวิว การแก้ไขรถแทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับเด้อ ที่เป็นทุกรุ่นเลยคูโบต้า สตาร์ทเปิดติด เปิดสวิตช์ก็มีไฟอยู่ เช็คเบิ่งฟิวก็บ่ขาดจักอัน แต่บิดบ่ติง บิดบ่ออกบ่แอะ บ่มีอิหยังเกิดขึ้น แต่ไฟมีหมดไฟแก่ไฟตาก็มีไฟตาก็มี ครบ แต่เฮาสิบิดไปหาสตาร์ทนี่ คิดสิดี ผู้ใดก็สันนิษฐานว่าเป็นน้ำใดไดสตาร์ท บ่แม่นครับ บ่เป็นน้ำไดสตาร์ท เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ มีความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อครับเด้อสมีรถไถก็ได้ เบิ่งตามนี้นะครับแก้ไข เอาบ่นั่นก็ เป็นน้ำอิหยังเป็นน้ำอิหยังมันยังสตาร์ทบ่ติด เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับโอเคครับ อันนี้นะครับรถไถก็ได้คูโบต้าครับเดี๋ยวผมจะกดสีให้เบิ่ง ว่างทุกอย่างครับนี่ อันนี้ก็ว่างอืมตัวแขนยก อันนี้พี่ตัวโอก็ว่าง พี่ตัวโอซุ้มนี่อยู่นี่ครับนี่ อันนี้ก็ว่างกุ้งกีนี่ โอโต้กุ้งกี อันนี้ก็ว่าง ว่างมั้งครับนี่ มานี่ เหยียบคลัตช์ มีคลัตช์คือเก่าแล้วครับ มีกุญแจด้วยครับนี่ ตัวที่ เนี่ยมีกุญแจ อ้าว อืม นี่มันจะมีรูปแบตเตอรี่ครับรูปน้ำมัน อืม ขึ้นหมดแล้วแต่ว่าดับเหลือสองแบตเตอรี่นี่ มาติดกับนี่บิดไปไหนก็บ่ไป ทุกอย่างพร้อม ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมีหมด ไฟฟ้าหมาก บ่ติดครับ อืมเหยียบขาจำจำ จมไปได้กับบ่ติดดิ อืม บิดลงไปมันมีตีน อืม วันนี้ฟ้ามาเบิ่งทางหน้าบัด เปิดฝากระโปรงเบิ่งกับตัวบัด เอามือมือเดียวเด้อครับเด้อมือเดียวเด้อ ตรวจที่ครับ อืม กุญจีตักเลยครับมันเป็นกุญจีดัน อืมมีแต่ยางกล้วย อืม อืมตัดกล้วยยางกล้วยย่อยใส่ มานี่เปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรง แบตเตอรี่ก็มีไฟหลายอยู่ครับเช็คเบิ่งแล้ว อันสาเหตุหยัง มันคือบ่ติด บ่ติดเลย ว่าฟิวขาด ฟิวสองตัวทั้งหน้านี่ก็บ่ติดก็บ่เป็นหยังก็บ่ขาด ฟิวสองตัวนี่ก็บ่ขาด มืดมือก็มืดมือนี่นะครับบ่ติด สิบอกพี่น้องนะครับบัดนี้ แก้ไขเฉพาะหน้า อืม หาสายไฟมาเส้นหนึ่งครับนี่ อ่าเดี๋ยวสายไฟมาเส้นหนึ่ง สายไฟเส้นน้อยก็ได้ สายไฟมาเส้นหนึ่ง อย่างหนึ่งใส่ขวบวกด้วยครับนี่ ผูกใส่ขวบวก มาเลยอย่างหนึ่งมาใส่ ได้เลยครับ เนี่ยสายสีไฟนะครับนี่สายหน่อยๆ ต้องถอดตัวนี้ออกนี่ ถอดสายน้อยๆออก เกี่ยวแก่กับใดกับไฟ ไฟมหาใด <coughs> อันนี้เอาสายนี่ออกก่อน หาน้ำกิมมัน มันมีแต่ปูมีไขควงก็ได้ ผมก็จะหาในแง่สันตัวบัดนี้ ได้ละในแง่ เอา เสียแล้วบัด ตานี่ก็ได้ มันก็แง่ออก เนี่ย กิมสายตัวนี้ออกก่อนเนี่ยสายสวิตช์ไฟเด้เนี่ย เก็บความรู้นิดๆน้อยๆครับเล็กๆน้อยๆ เคลียร์ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้สบาย เนื้อจิตเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ด มานี่ก็เงียนหนึ่งซะเด้อครับนี่ นี่สายไฟเงียนหนึ่ง ก่อนที่ จี้เขานี้ ต้องไปบิดกุญแจไปก่อน เปิดกุญแจไปก่อน โอ้ยุ่งยุ่ง เปิดกุญแจเลยครับนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับ อ่ะพี่น้องสิเบิ่งไหมอีกผู้บ้านผู้บ้านเข้าใจ อาติกี้เบิ่งไหมนะครับสายไฟนี่ สายไฟกี่ดีเนี่ย ขั้นแรกก็ติกี้มาเปิดสวิตช์ สวิตช์ออนไว้ก็ครับ เนี่ยไฟจะขึ้นจากปากเลย ทุกอย่างที่เวิร์กแล้ว กี่เลยบ้านี่ เดี๋ยวว่าจี้ติดแล้วก็ ถอดสายออกนะครับเอออย่ามันค้างไว้ ถอดสายออกเก็บสายไว้ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ไปได้เบิดมือละ บ่ไปหยัง ถึงว่าไปน้ำโขกน้ำปลา เออรถไปหยังก็เป็นเรื่องที่เนาะบ่ติด มีอาการแบบนี้ ให้พี่น้องหาสายไฟมา เป็นคือผมว่าได้ครับเด้อ โอเคคลิปนี้ จบไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปไหนเบิ่ง ว่าเป็นสร้างนะครับว่าเป็นสร้างเดาไปซะละ เดี๋ยวเบิ่งนำ YouTube ดูหยังไปซะละครับ เพื่อพี่น้องอยากรู้ ก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อาการมันเลยครับเด้อ อาการเป็นที่เปลี่ยนสวิตช์ไฟ เปลี่ยนสวิตช์สตาร์ท เดี๋ยวก็หาย เปลี่ยนไม่ก็ติดเลยเต็มเลยครับ เพราะนี่เปลี่ยนก็เฮ็ดแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ บ่เป็นหยังบ่แพ้หรอกครับบ่แพ้ใด แล้วกี่เที่ยวเดียวนึงกี่เที่ยวเดียวนึงก็ ติดแล้วก็เศร้า โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไปที่ทุกคนทุกคนครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเออให้พี่น้องในเบื้องในส้มน้ำ โอเคครับ